สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับเหมือนเดิมนะ 4-3-3 นะ แผนยอดฮิตประจำซีซั่นนี้นะครับ ก็เล่นบ่อยมากๆเลยนะ ก็มีแค่นี้นะครับ 4-3-3 กับ 4-2-2-2 นะที่เล่นอยู่นะครับ ก็เจอนี่ไง เพิ่งพูดไปนะครับ เพิ่งก็เจอเลยนะ แผน 4-2-2-2 นะครับ ผมก็เล่นเหมือนกันนะ แต่ว่าช่วงนี้มาเล่น 4-3-3 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม
ใครที่อยากเติม eFootball ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำ The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเองมาก เพจผู้ติดตาม 1.8 แสนขึ้นไป ใครที่สนใจนะครับก็กดหน้าโปรผมได้เลยนะ ก็ผมใช้เพจนี้เป็นประจำนะทุกคน ก็คุ้มนะครับ เวลาเปิดแพ็คเนี่ยไม่รู้สึกเสียดายทองเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ The Hunt Shop
มาครับ เราได้เคลียร์ก่อนนะ ไป ลูกสูตร ทำชิ่งครับ แทงครับ โอ้โห ติดฮะ บอลอยู่ที่ดิกสัน ยัดมาที่ลิโอเนลเมสซี่ ยังไงจังหวะนี้ลิโอเนลเมสซี่จ่ายยัดเข้ามาด้านหน้า เจอกับเดอะไวยอร์กเดอะไวยอร์กหักเข้าคอยิง โอ้โห น้อง ใจเย็นครับ เลือดร้อนเข้าใจอยู่นะน้อง แต่ว่าช่วยใจเย็นกับพี่ด้วยนะครับ ยัดบอลหนีไปก่อนครับ เจอราดเอาขึ้นหน้ามาบอลเมสซี่ทำชิ่งกับเป้ เป้แทงยาวมาถึงลิโอเนลเมสซี่ จังหวะนี้ลิโอเนลเมสซี่หักเข้าซ้ายปั่นโค้งเรียบร้อยครับ 1-0 ฮะ อย่างสวยฮะ เป้ ผมใส่ skill two passing ให้นะ ใครที่เล่นหน้าคู่นะครับ ก็อยากให้กองหน้าเนี่ย ใส่ skill two passing ไว้นะครับ เวลาทำชิ่งหรือจ่ายทะลุให้กันแบบเนี้ยนะครับ มันจะหลุดนะครับ แล้วก็ล้ำหน้าไม่นับนะ <laughs> ซีแมนเปิดขึ้นหน้ามา มงสู้ได้นะครับคานาวาโร นะครับ ขึ้นหน้ามาอยู่ที่ MBAPPE ลิโอเนลเมสซี่ทำชิงไหมกับลูมิเก้ double touch ยิง ลูกฮุก โอ้โห เกือบเข้าฮะ เปิดมุมครับ ทีเด็ดเปิดมุมจากสตีเวนเจอราร์ดเล่นกันแบบ far post ไปที่เสาไกลลูมิเก้นี่ไง easy bro เปิดอย่างตึงอ่ะเจอราร์ดคือแบบล็อกเสาไกลก็คือได้เสาไกลแบบเป๊ะๆเลยนะครับ โคตรตึงนะ มา เดี๋ยวไว้ยอก สวยครับคานาวาโรไว้ใจได้เสมอครับพ่อหนุ่มคนนี้ พ่อหนุ่มหัวโล้นนะครับกองหลังหัวโล้น มาร์คคาลูโอ้โหไม่ถึงครับ โอเคตัดได้ มาลิโอเนลเมสซี่ กระชากมา เฮ้ยโอ้โห วิ่งไม่จะสโตนแข่งยังวะ โอ้โหเอ้ย เอาได้อยู่ครับ สตีเวนจี ยกมาจะหม่งคืนโอ้โห กะจะให้สตีเวนยกไอ้จ่ายบอลไปแล้วก็หม่งยกให้เพื่อนอะไรเงี้ย ในความคิดผมนะเมื่อกี้ แต่มันหลุดครับ <laughs> ชิบหายแล้ว ยังไงครับ โรเบโตยกบอลมาแต่ว่ายกหม่งจ่อๆควักได้ครับ เคลียร์บอลทิ้งไปก่อน เลียนเปเป้หม่งไม่ได้ ดิกชันจ่ายบอลมาที่เลโอเนลเมสซี่ หาเข้าซ้ายปั่นโค้งมายังเซฟไม่ได้ครับชไมเคิลโห ซุปเปอร์ควักครับ เกมนี้ยังตึงฮะ และทีมตรงข้ามทำบอลนอกครับผม เดี๋ยวเราเล่นไวเลยนะ รีบโยนฮะ กุลิต ไป พี่ชาย จ่ายขึ้นหน้าไปก่อนนะครับ เล่นบอลไวครับหนึ่งจังหวะฮะ ลุมมานิเก้ ดึงบอลแทงมาที่เลโอเนลเมสซี่ โอ้โห ไม่ถึง บอลโดนตัดได้ก่อนครับ น่าเสียดายมากนะ นี่ไง พี่ใหม่เอาให้ กุลิตเอาใหม่ จ่ายมา double touch โอ้โห ล้ำหน้าไปก่อนครับ แถม double touch ว่าวอีกนะ สวยครับพี่คอสตัดได้ฮะ พี่รุดไขว้มาที่ลูมินิเก้เมสซี่ double touch หลบยิงม่วงๆโอ้โหติดเอ้าได้อยู่ขออีกครั้งหนึ่งเต็มข้อเรียบร้อยครับโอ้โหโดนเสาฮะ เจอลาดมาที่เมสซี่อย่างนี้ไขว้ลงมาล่างวนก่อนครับวนดึงเชิงก่อนเมสซี่ล็อกหนึ่งนี่โชว์ครับโชว์ตึงโชว์ตึง กุลิตวนก่อนครับ เราเล่นช้าๆก่อนนะ เดี๋ยวเล่นลุกเร็วแล้วก็เบรกเกมแล้วบ้างอะไรเงี้ย นะเล่นลุกไวแล้วก็เล่นช้ามั่งนะให้ทีมตรงข้ามจับเราไม่ได้นะ อย่าเล่นอะไร pattern เดิมๆนะทุกคนเวลาเล่น rank นะครับแบบว่า จะวางจะโดนจับทางได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดโหม่งอย่างเดียวหรือว่าทำชิ่งอย่างเดียวครองบอลอย่างเดียวนะครับก็เล่นให้มันหลากหลายเนาะ มาครับลุยกันต่อที่ครึ่งหลังฮะ ฝ่ายตรงข้ามได้เคลียร์ครับบอลมาอยู่ที่กุตี้ จ่ายยาวมาที่เดวายยกแต่พี่โล้นเรายกได้ครับพี่คอสจ่ายมาเอาชิบหายละติดเมสซี่ เอ้าเฮ้ยอะไรของมันวะน่ะเลี้ยงออกเฉยจะบ้า เด็กสัน อ้าวติดสตีเวนจีแทงสิครับแบบนี้มาครับคีเลียน MBAPPE กระชากใช้ความเร็วฮะ จะมาวิ่งแข่งกันหรอ ทูมาที่เจอลาดจังหวะนี้หักเข้ายกมาจับวอลเล่โอ้โหเว้ยเงยติดมันน่ะจะชิปวอลเล่เหนือๆสักหน่อยคลิปนี้นะครับ ไม่ได้ฮะทุกคน กะว่าจะยิงแบบ ลูกเท่โชว์คนดูสักหน่อยนะฮะไปลูมานิเก้แกตัวโอ้โหวิ่งสัตว์บินไปนู่นเลย รุดฟันนิสเตรอย ยังไงครับบอลอยู่ที่กุติไม่ใช่ครับไม่ถึงฮะ อยู่ทีมเราฮะไปครับทำชิ่งเมสซี่แทงมาโอ้โหไม่ถึงเป้ฮะ อ้าวตัดได้สวยจังหวะนี้ขอยิงนอกกรอบนี่ไงกูน่าจะวิ่งไปยิงดีๆก็เข้าแล้ว เปิดมุมครับพี่สตีเวนจีเล็งเสาไกลเหมือนเดิมครับไปพุ่งพุ่งมงเฮ้ยเฮียมงไม่ได้ว่ะพี่คอสยกบอลมา โอ้ทีมเมสซี่อยู่เป็นอยู่ทีมเมสซี่จังหวะนี้เป้เฮ้ยทำเฮียอะไรวะน่าเอ้า MBAPPE ยิงเข้าเฉยทุกคน โคตรเวอร์ phenomenal finishing ครับโอ้โหตึงจริง skill เนี่ยใครเห็นก็ว่าไม่เข้าอ่ะทุกคนกดยิงเมื่อกี้นะฮะ ขนาดตัวคนยิงมันยังคิดว่ามันไม่เข้าเลยนะครับผมนะ นี่ skill นี้มันสุดยอดจริงๆนะ ยิงตอนที่ตัวเองไม่พร้อมหรือท่ายากเนี่ยได้ดีเหมือนเดิมครับ น้ำหนักไม่มีตกเลยนะฮะสุดยอดใครมีเป้ร่างนี้อยู่เป็นไงกันบ้างครับผมก็คอมเมนต์รีวิวการใช้งานมาให้ฟังกันได้นะ เหมือนพี่เหมือนน้องเล่าสู่กันฟังนะครับแบบผมใช้แล้วกากมากผมใช้แล้วโหดมากอย่างไงงี้ก็มาสาธยายความเก่งการเล่นเป้ของทุกคนได้นะครับผม อันนี้เริ่มโยนแล้ว ไปอย่างน้อยก็ได้เปิดมุมแล้ววะ ไปครับเหลือ2 นาทีสุดท้ายลิโอเนลเมสซี่จ่ายให้สตีเวนจีแล้วกูยิงยัดตรงๆเลยไง knuckle shot โอ้โหซ้ำได้ไหมอ้าวล้ำหน้าไปก่อนครับก็น่าจะชนะแล้วนะทุกคนนะก็ 3-0 นะครับไม่มีเวลาเหลือแล้วนะครับโอเคทุกคนใครดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากแชร์เพื่อนๆมาดูด้วยนะครับไม่ชอบตรงไหนก็เม้นติกันได้นะครับผมนะอย่างสุภาพนะครับทุกคนนะ อย่าด่ากันนะครับ ไม่ดีไม่ชอบตรงไหน บอกกันดีๆนะครับ เดี๋ยวปรับปรุงให้นะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ